สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง Free Mind นะครับ นะวันนี้จะพูดถึงเรื่องความตายและมรณานุสตินะครับ นะคือมรณานุสติที่เรารู้จักกันนะครับ มันเป็นลักษณะของการไปพิจารณา นะ แล้วก็เหมือนเตรียมตัวตายนะครับแต่จริงๆแล้วคือมันผิดตั้งแต่ที่แรก นะครับมันต้องเข้าใจก่อนว่าคือการตายคืออะไรการเกิดคืออะไร นะครับ การเกิดการตายอ่ะมันมาคู่กันนะครับ มัน เป็นการเปลี่ยนสถานะจากภพภูมิหนึ่งไปสู่อีกภพภูมิหนึ่ง นะครับ ก็คือความตายเนี่ยมันไม่ใช่การดับศูนย์ นะคือเข้าใจผิดกันมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตายจากภพภูมิหนึ่งมันก็จะไปเกิดในภพภูมิอื่นทันทีนะอันนี้คือ พูดถึงเรื่องสรรพสัตว์นะฮะ สรรพสัตว์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เป็นมนุษย์หรือว่าเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันแค่เปลี่ยนสถานะนะครับเหมือนน้ำเนี่ย พอมันระเหยปุ๊บกลายเป็นไอนะครับนะมันควบแน่นแล้วกลายเป็นฝนลงมาอย่างเงี้ยนะคือเปลี่ยนสถานะนะครับนะ แล้วคนที่เรา เวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ทำบุญทำกรรมทำนู่นทำนี่เยอะๆเข้าปุ๊บเนี่ย เราตายลงปุ๊บมันก็จะไป เกิดในส่วนที่เรียกว่ามีอิทธิพลกับตรงนั้นก่อนตอนตายล่าสุดก่อน นะจะไปก่อนเลยนะครับหรือว่า มีวิบากกับภพภูมิไหนเยอะ มันจะไปเกิดในภูมิลักษณะนั้นไปก่อนนะครับ นะนี่คือเปลี่ยนนะครับมันเป็นการเปลี่ยนภูมิ อันนี้คือมรณานุสติเนี่ย เราเอามา พิจารณาความตายนะครับแต่ว่าคือ มันเปลี่ยนแต่คำว่าความตายเนี่ยนะ เอามาเป็นจริงเป็นจังกับความตายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามรณานุสติเนี่ยจริงๆแล้วคือลึกๆก็กลัว นึกภาพไหมไปดูเด็กคนที่เจริญมรณานุสติ กลัวหมดอ่ะนะก็เลยต้องทรงอยู่ในสภาวะ สักอย่างหนึ่งเอกสภาวะได้จิตเงี้ยนะ ทรงอยู่ในจิต พอตายปุ๊บก็เกิดเป็นภูมิพวกภูมิเพนเลยนะครับนะทรงในจิตนะ เหลือขันเดียวอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ <laughs> มรณานุสติจริงๆคือ ตายมันตายเลย เข้าใจไหม คือต้องเข้าใจก่อนว่าที่เราเกิดมาเพราะว่าอะไรมีวิบาก นะที่เราชดใช้ซึ่งวิบากในชาตินี้สมมติชาตินี้นะ มันก็จะกลายมันก็มาจากวิบากหลายๆภพหลายๆชาติมันเรียงร้อยต่อกันไม่รู้ว่าจะเกิดภพหนึ่งชาติใดก็ตามนะครับ จากภพนั้นภูมินี้บ้างชาตินั้นชาตินี้มาเรียงล้อต่อกันเป็นชีวิตนี้ ในชาตินี้นะครับนะ นั่นคือมันก็จะ วนเวียนใช้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนฉากใช้กรรมไปเรื่อยๆนะครับจนตายตายก็คือหมดวิบาก ของเก่าที่มาใช้อะนะ ถ้าชีวิตนี้ทำวิบากใหม่เพิ่ม ก็ต้องไปเปลี่ยนภูมิเกิดไปใช้กรรมอีกนะครับ นั่นคือถึงบอกไงว่าตายไม่จริงเกิดไม่จริงนะครับ มันเป็นแค่เปลี่ยนสถานะ จริงๆเปลี่ยนสถานะก็ไม่ใช่อะไรเหมือนกัน ไม่มีความหมายเป็นอะไรเหมือนกันโดยความเป็นจริงเลยนะโดยความเป็นจริงสัจธรรมเลยนะ ไม่ใช่อะไรเหมือนกันหลงเกิดหลงตายหลงเวียนหลงเกิดเงี้ยหลงอยู่นั่นแหละนะ นี่คือมันไม่ใช่ว่า เจอสัจธรรมแล้วจะหลุดพ้น แบบ เรียกว่าเอาตัวไปพ้นนะเอาตัวไปเข้าในอยู่ในพื้นที่หนึ่งที่แบบไม่มีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็อยู่สบายไม่ใช่ นะครับ กายจิตเอาไปไม่ได้ครับนะ นิโรธนิพพานเนี่ยนะกายจิตเอาไปไม่ได้ครับมันใช่ของเรายืมมาใช้เฉย จิตจะไม่ใช่เราเลย นะครับมันคือเอาจิตไปเข้านิพพานยังไง นะ นั่นแหละนะครับมันคือมรณานุสติไม่ต้องไปเสียเวลาพิจารณาเลยพิจารณาก็กลัว พิจารณาก็กลัว <laughs> จริงๆนะครับเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่เข้าใจคำว่าตายผิดนาทีแรกเลย นะ เกิดแล้วก็ตายกับเกิดเนี่ยมันพร้อมกันนะครับตายภูมิหนึ่งไปเกิด ภูมิหนึ่งอย่างเงี้ยนะแต่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยจิตเรามันเกิดตายตลอดเวลา เกิดจิตก็คือไปเกิดในภูมิไหนสมมุติว่าเราพึงพอใจของชิ้นหนึ่งปุ๊บเนี่ย จิตมันไปเกิดกับของชิ้นนั้นนะฮะเป็นเจตสิกเกิดเป็นนี่เป็นภพนะเป็นภูมิแล้วนะ แล้วพอถ้ามันเกิดอยู่เรื่อยๆคือพึงพอใจมากพิจารณาดูแล้วโหติดเนื้อต้องใจมากเลยชอบใจมากเลย จิตเกิดอย่างนั้นเรื่อยๆเกิดมันเรื่อยๆเกิดมันเรื่อยๆนะครับนะ พอเราเริ่มเบื่อมันก็จะตายจากนั้นนะ ตายจากภพภูมิที่ไปเกิดกับสิ่งของที่เราพึงพอใจไปเกิดใหม่กับอีกของอย่างหนึ่งเนี่ย การเกิดการตายมันเกิดตลอดเวลา นะ แต่การที่ ตายจากเรียกเปลี่ยนสถานะจากภูมิหนึ่งไปสู่อีกภูมิหนึ่งเนี่ยมันแค่จุดใหญ่เฉยนะครับแต่ว่ามันเราเกิดตายตลอดเวลา จิตนะ เกิดตายตลอดเวลานะครับ หมดวิบากในชาตินี้คือ เรียกกายหยาบมันหมดวาระกรรมที่ต้องใช้ นะในภพชาตินี้วิบากหมดนะ ก็ไปเกิดใหม่ แค่นั้นเองเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครเกิดจริงตายจริง นั่นคือมันต้องฟูมฟาย <laughs> อะไร นะใครเกิดใครตายเป็นเรื่องปกติ พุทธองค์ไม่ได้ แยแสไม่ได้สนใจเลย นะขนาด พุทธสาวกทั้งหลายในยุคของท่านนะ มรณภาพลง ดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านก็ไม่อะไรท่านก็โปรดเหมือนเดิม นะจวบจนถึงวาระที่ท่าน จบละจบที่จะต้องคือเรียกมาประกาศศีลธรรมเรียบร้อยนะครับปฏิฐานเรียบร้อย ท่านก็ทิ้งขันเลยนะครับนะไม่แยแสท่านไม่ได้ตายเพราะว่าท่าน แค่อุปโลกขึ้นมาใช้งานชั่วคราวแล้วก็ออกเลย ออกจาก The Matrix ไปเลย นะครับ แต่พวกเราก็ยังเวียนว่ายใน The Matrix อยู่ Matrix ที่มันมีหลายๆมิตินะ เนาะ ประมาณนี้นะครับนะไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากนะตายเป็นตายเลย เด็ดสมุจเฉทเด็ดขาดไปเลยนั่นแหละมันจะไม่กลัวนะครับนะ พอไม่กลัวปุ๊บไม่กลัวไม่อะไรกับอะไรเนี่ยนะ มันก็ หมดเรียกว่าตายแล้วก็ออกไปจากสามเหลี่ยมภพภูมิเลยนะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเนี่ยอันนี้คือจบจริง นะ โอเคเนาะนี่มรณานุสติก็แบบสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ